อุ้ยตายแล้วเนี่ย ตายสนิทเลยเนี่ยนะ ตายแล้วนั่นน่ะลูก นำโชคเล่นอะไรลูก นำโชคเล่นอะไร เล่นอะไรน่ะ จิ้งจก นั่นจิ้งจกปลอมเหรอ ของเล่นอะไรเนี่ย ของเล่นอะไรแบบนั้นนั่นน่ะจิ้งจกปลอมนั่นน่ะ มันตายยัง ฮะ มันตายยัง อย่ากินเข้าไปนะ มันตายยังน่ะจิ้งจกอะ เอาอยู่ไหนอยู่ไหน อยู่ไหนอยู่ไหน อ่ะ อยู่ไหน ตายยัง ฟัดอยู่นั่นแหละมันตายยังไงน่ะ ตายแล้วมั้งนั่น ตายแล้วมั้ง ไหนแม่ขอดิแม่ขออุ้ยตายแล้วเนี่ย ตายสนิทเลยเนี่ยนะ ตายแล้วนั่นน่ะลูก อยู่นี่ลูก อยู่นี่ เอ้ย อยู่นี่